โย่วัยรุ่น วันนี้ครูมีเคล็ดลับดีๆมาบอก
ว้าว
ถ้าอยากให้เรามีชื่อโลดแล่นในโซเชียลมีเดียต้องมี keyword ประจำตัวของเราทุกคลิป สำคัญ 2 4 7 3 6 0 ไม่ได้มาใบ้หวย แต่จะออกกล้องเราต้องดูแลตัวเองให้ดูดี 24 ชั่วโมง ตลอด 7 วัน 360 องศา นะจ๊ะ นะจ๊ะ
โอ้
หน้าที่ของนักเล่าเรื่องทำยังไงก็ได้ให้คนอิน ทำน้อยได้มาก ไม่ใช่ทำมากได้น้อย ครูเขาสอนมาว่า อย่าให้น้ำลายราคาถูก มาลบความฝันราคาแพง เราสำคัญที่สุด เราเลิศ เราเก่ง จงกล้าออกจาก comfort zone ถ้าชอบเคล็ดลับนี้ อย่าลืม กดใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ